เป็นเกี่ยวกับทำสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลย ชมพู
โอ้โหแดดอ่ะเพื่อภาพสวยเออได้ๆค่ะทุกคนวันนี้เราก็ทำหนึ่งวันในการไปทำงานนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันแต่เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
น้ำค่ะ น้ำค่ะ เสิร์ฟน้ำค่ะ
A few moments later.
ถึงร้านแล้วนะคะนี่ อืม เดี๋ยวก็ไปทำความสะอาดร้านเพื่อเตรียมเปิดร้านนะคะ ไป
อืมอันนี้คือลูกค้าเอาน้ำยามาเองนะคะแล้วมันเป็นแบบว่า เป็นเกี่ยวกับทำสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลย ชมพู
ลูกค้ามาแบบรัวๆเลยวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองยี่สิบห้า เพิ่งได้นั่ง ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้มากินข้าวเที่ยงหาอะไรกิน เซเว่นอีเลฟเว่นตึงตึง เอ่อ เอาน่องค่ะ ข้าวเหนียวไก่ทอดกับชีส
แกะ เขาบอกว่าเป็น rare item ก็เลยซื้อมา Cheese Day ไม่ไม่จริง ทุกคนมันอร่อยมากเลยอะ
กินข้าวแล้ว บ๊ายบาย ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ มากวาดร้านนะคะเพิ่งจะได้พักมากวาดร้านนะคะ ลูกค้าเพิ่งยืดแล้วก็ตัดเสร็จนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะคะ เราจะบอกว่าอันนี้นะคะเรามาช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะ ว่าเราจะแบบว่า เออมาแบบ feel แบบเหมือนเด็กฝึกงานนะคะทุกคน กวาดกวาดพื้น ใครที่สนใจก็มาได้นะคะ เป็นร้านแชมป์ผมนานาชาตินะคะจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ตรงข้ามโตโยต้านะคะทุกคน หรือว่าเดี๋ยวฟ้าจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะ เผื่อใครสนใจก็มากันได้นะคะ ดีมากๆแน่นอน เรามาลองรีวิวร้านด้านในให้ดูว่า feel เป็นยังไง ก็ถ้าวันว่างๆนะคะฟ้าก็จะมาทำงานที่นี่เดี๋ยวก็มาเจอกันได้นะคะ
วันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากเลยเพราะว่าเราก็ทำงานแบบซ้ำๆอ่ะคือแบบสระผมเก็บของแบบเตรียมของเหมือนทีมพ็อปนะคะเพราะว่าฟ้ายังทำได้แค่ สระผมแล้วก็ไดได้นิดนึงแต่เป็นเด็กอะไรอย่างนี้พอยังไม่ได้มีฝีมือมากก็เลยมาฝึกด้วยพ่อด้วยนะคะแล้วก็มาช่วยงานวันนี้เป็นวันหยุดนะคะทุกคนแต่วันนี้มันเป็นวันศุกร์นะคะแต่ว่าพอดีว่าคุณครูมีอบรมอะไรอย่างนี้ก็เลยได้หยุดแล้วก็เลยมาช่วยงานนะคะ
อ่าเดี๋ยวก็ถ้ามีลูกค้าก็เดี๋ยวจะ ทำต่อนะคะก็จะลุยงานกันลุยงานกันต่อเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาปิดร้านปิดร้านคือสองทุ่มนะคะแต่ว่าถ้ามันเลทก็เพราะว่าลูกค้าอาจจะมาช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรอย่างนี้ ปิดร้านแล้วนะคะทุกคนเย้ <laughs> เสียงรถ ฮัลโหล ถึงบ้านแล้ว จึง อันนี้คือแม่ของตัวเมื่อกี้นะ สคิวแล้ว แพ้ขนแมว แต่ใส่แมสเอาได้ น่าจะใช่นะ โอเค ดิฉันชื่อ Cat ไม่ใช่ Cat
นี่นะคะเราจะให้ดูออเดอร์ที่ เพื่อนๆสั่ง ปิดได้ไหมนี่อย่างนี้หรอ นี่เลยเราขายเป็นบราวนี่คิ้ว ใช่ไหมเป็นบราวนี่ถังนะคะถังละสามสิบห้าบาทเราจะขึ้นให้ดูเราจะมาแบบเดือนหนึ่งสองครั้งหนึ่งถึงสองครั้งอะไรเงี้ยมาขายเป็นแบบสามสิบชิ้นหรือว่าอาจจะเป็นขนมอื่นเช่นคุกกี้คอนเฟกแล้วก็ อะไรไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย อยากเอาแมวมาปิดกล้องอ่ะ แมว บ๊ายบาย บ๊ายบายกับน้องคนนี้กัน